วันเข้าพรรษานี้ คนเกิดทั้งเจ็ดวันต้องรู้ ทำบุญอย่างไร เพื่อที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตให้ดีขึ้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องบุญนำพา ช่องที่จะพาทุกท่านไปรับพลังบวก เสริมบุญ และเปิดดวงชะตาชีวิตให้สว่างไสว ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงช่วงวันหยุดยาวแล้ว และเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างมาก วันนั้นก็คือวันเข้าพรรษา ซึ่งหลายๆครอบครัวก็จะพาลูกหลานไปทำบุญตักบาตรในสถานที่ต่างๆ เช่น การถวายเทียนพรรษา และถวายสิ่งของต่างๆ แต่การถวายหรือการทำบุญด้วยสิ่งของต่างๆนั้น ผู้ที่เกิดในแต่ละวันก็จะถวายสิ่งของที่ไม่เหมือนกัน แต่หากผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ต้องการถวายสิ่งของเพื่อที่จะเสริมดวง เสริมโชคลาภ ก็จะต้องดูตามกำลังวันนั้นๆ วันนี้ทางบุญนำพาได้รวบรวมข้อมูลของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ว่าควรทำบุญในวันเข้าพรรษาด้วยอะไรบ้าง ถึงจะเป็นการเสริมดวงชะตา เสริมโชคของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวัน สำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ เนื่องจากคนที่เกิดในวันจันทร์ ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยกับบริวาร หรืออาจจะเหน็ดเหนื่อยจากเพื่อนฝูง และบริวารจะนำเรื่องปวดหัวมาให้อยู่ตลอดเวลา อาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสี อยู่ดีๆก็กลายเป็นคนผิด การเงินเหมือนจะมีโชค ก็ไม่มี ติดขัด ในส่วนของความรัก ทำอะไรก็ขัดหูขัดตากับคนรักไปซะทุกอย่าง วิธีการทำบุญเสริมดวง ต่อจากนี้ในวันเข้าพรรษานั้น ให้ถวายเทียนพรรษา หนึ่งคู่ ถวายผ้าอาบน้ำฝน หนึ่งผืน แจกันหนึ่งคู่ ถวายดอกดาวเรือง ตามจำนวนองค์พระภิกษุสงฆ์ และถวายหนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่ม อธิษฐานอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัว สำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคาร เนื่องจากคนที่เกิดในวันอังคาร มีดวงทางด้านการเดินทาง จะอยู่ประจำที่ไม่ได้นานนัก ก็จะมีการเดินทางอยู่บ่อยครั้ง จึงต้องระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุ ซึ่งที่ผ่านมา คนที่ไม่ชอบกัน คนที่ไม่ถูกกัน ก็มักจะเข้ามาขัดขวาง มักจะเข้ามากลั่นแกล้ง อยู่บ่อยครั้ง คนในครอบครัวชอบนำเรื่องปวดหัวมาให้ วิธีการเสริมดวงชะตา ช่วงต่อจากนี้ในวันเข้าพรรษา ให้ถวายเทียนพรรษาหนึ่งคู่ ผ้าอาบน้ำฝน สบู่ ยาทาแก้คัน ยาทาแก้เชื้อรา ยารักษาโรคต่างๆ อธิษฐานส่งบุญให้เทวดาประจำตัว คือเทพพระอังคาร ที่เป็นเทวดาประจำตัวเช่นกัน สำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวัน ดวงชะตาในช่วงต่อจากนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี การเงินจะเริ่มดีขึ้น จะมีคนคอยอุปถัมภ์ แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือ การสื่อสารต่างๆที่มันไม่ชัดเจน จะทำให้คนที่ฟังต่อๆอาจจะมีความเข้าใจผิด ซึ่งอาจจะนำพาปัญหามาให้เกิดขึ้นภายหลัง วิธีการเสริมดวงชะตา สำหรับช่วงนี้ในวันเข้าพรรษา ให้ถวายเทียนพรรษาหนึ่งคู่ ผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน ผลไม้ที่มีผิวสีเขียว เช่น แอปเปิ้ลเขียว ฝรั่ง องุ่นเขียว เป็นต้น แล้วอธิษฐานให้กับเทวดาประจำตัว สำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ดวงชะตาในช่วงต่อจากนี้ ระวังการกระทบกระทั่งกับคนใกล้ชิด ต้องมีความรอบคอบ การทำสัญญา หรือการมีข้อต่อรอง ระวังต้องตรวจสอบให้ดี วิธีการเสริมดวงชะตา เสริมบุญ ช่วงต่อจากนี้ในวันเข้าพรรษา ให้ถวายเทียนหนึ่งคู่ ผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน ชุดสังฆทานมีของใช้สิบสองอย่าง เพื่อที่จะใช้ในการเสริมดวงชะตา และอธิษฐานอุทิศบุญให้กับเทวดา เทพพระราหู ที่เป็นเทวดาประจำตัว สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงชะตาต่อจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี ระวังปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมาในครั้งอดีต จะกลับมาทำให้วุ่นวายใจอีกครั้ง อาจจะต้องมีการใส่ร้ายป้ายสีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เอ็นดู วิธีการทำบุญเสริมดวงชะตาในช่วงต่อจากนี้ ช่วงวันเข้าพรรษา ให้ถวายเทียนเข้าพรรษาหนึ่งคู่ ผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน ดอกดาวเรืองผลไม้ที่มีสีเหลือง สีส้ม เช่น สับปะรด ส้ม เป็นต้น แล้วอธิษฐานอุทิศบุญให้กับเทวดา เทพพฤหัสบดี ที่เป็นเทวดาประจำตัว สำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลัง การดำเนินชีวิตจะราบรื่นขึ้นเหมือนฟ้าหลังฝน ฟ้าเปิด จะมีโอกาสได้รับโชคต่างๆ จากสิ่งที่อยู่รอบตัว การงาน เส้นทางโรยด้วยกลีบกุหลาบ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี วิธีการเสริมดวง ทำบุญในช่วงวันเข้าพรรษา ถวายเทียนหนึ่งคู่ ผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน ดอกดาวเรือง หรือดอกกล้วยไม้ต่างๆ หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่ม อธิษฐานอุทิศบุญให้กับเทวดาเทพพระศุกร์ ซึ่งเป็นเทวดาประจำตัว สำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ ดวงชะตาถัดจากนี้ไป จนถึงสิ้นปีนั้น ระวังการงานจะติดขัดจากปัญหาส่วนตัว ต้องแยกระหว่างงานกับปัญหาส่วนตัว อย่าให้ปะปนกัน เพราะจะทำให้อะไรรอบตัวจะดูแย่ไปซะหมดทุกอย่าง วิธีทำบุญเสริมดวงในช่วงวันเข้าพรรษานั้น ถวายเทียนหนึ่งคู่ ถวายผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน ถวายดอกไม้สด เช่น ดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้ ถวายของใช้ประจำวันเจ็ดอย่าง เช่น ยาสระผม ยาสีฟัน ยาสามัญประจำบ้าน ไฟฉาย รองเท้าแตะ ยาดม และกระดาษทิชชู่ เป็นต้น และอุทิศบุญให้กับเทวดา หรือเทพพระเสาร์ที่เป็นเทวดาประจำตัว สำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมา ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น จะต้องเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งต่างๆมามาก พบเจอกับปัญหาและอุปสรรค การเงินติดขัด อะไรที่รอคอย อะไรที่หวัง มักจะไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจ ซึ่งวิธีการทำบุญเสริมดวงชะตา ช่วงต่อจากนี้ไป ในวันเข้าพรรษานั้น ให้ถวายเทียนเข้าพรรษาหนึ่งคู่ ผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน ดอกไม้สด เช่น ดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้ ถวายพระสงฆ์ตามจำนวน และอธิษฐานอุทิศบุญให้กับเทพประจำตัว คือเทพพระอาทิตย์ที่เป็นเทวดาประจำตัว ซึ่งหลังจากคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนั้น ทำบุญถวายเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรที่จะไปสักการะศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่ ที่อยู่ภายในเขตบ้านตัวเอง เพื่อที่จะมีแต่เรื่องราวที่ดี สิ่งที่เป็นสิริมงคล เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเอง และคนในครอบครัวตลอดไป สำหรับเรื่องราวที่กล่าวมาข้างต้นนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ช่องบุญนำพา ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ